สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียนะครับในการพาแฟนเนี่ยไปขับ Grabfood นะครับหรือแอป Delivery ค่ายต่างๆนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มกันนะครับในการพาแฟนของเราเนี่ยไปขับนะครับก็ก่อนรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับไปไปดูเนื้อหาภายในคลิปกันได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆให้ฟังนะครับว่าค่ายไหนนะครับที่ไม่สามารถพาแฟนไปขับรถด้วยกันได้นะครับมีอยู่ค่ายเดียวนะครับนั่นก็คือ foodpanda นะครับ foodpanda เขาบอกตั้งแต่ตอนอบรมไว้เลยนะครับว่าห้ามพาคนนั่งซ้อนท้ายไปขับรถหรือว่าไปส่งอาหารด้วยกันนะครับก็ก็นี่เป็นกฎของเขานะครับแต่ค่ายอื่นๆนะครับสามารถพาแฟนของเราเนี่ยนั่งซ้อนท้ายแล้วก็หิ้วกระเป๋าหรือว่าช่วยถือของอะไรไปได้นะครับผมก็จะมาแยกทั้งข้อดีและข้อเสียให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันดียังไงมันมีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆแฟนจะอ้วนขึ้นนะครับแฟนจะอ้วนขึ้นเพราะอะไรเพราะว่านะครับร้านอาหารที่เราไปเนี่ยมันเยอะนะครับพอมันเยอะเนี่ยถ้าถ้าเป็นสำหรับตัวผมนะครับผมจะค่อนข้างแบบตามใจแฟนนิดนึงนะครับเวลาแบบเออเห็นนู่นเห็นนี่อยากกินอะไรเราก็เอ้ยกินดิกินดิสักพักจากเมื่อก่อนน้ำหนักไม่เท่าไหร่ดูปัจจุบันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูอ้วนตับเลยนะครับทุกวันนี้นะครับนี่คือข้อเสียสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆสองนะครับใช้น้ำมันเปลืองขึ้นนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์จากข้อเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเออแฟนกินเยอะเลยใช่ไหมด้วยแล้วน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้เวลานั่งซ้อนท้ายเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมมาจากที่เราไปคนเดียวเนี่ยสมมุติผมเนี่ยน้ำหนักหกสิบห้านะครับก็คือไปคนเดียวก็ใช้น้ำมันปกติพอมีแฟนเพิ่มไปอีกคนนึงนะครับห้าสิบกว่าก็บวกกันก็คือขับรถร้อยกว่าโลนะครับแล้วก็เมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะใช้กำลังของเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับมันก็ทำให้แบบเปลืองน้ำมันเพิ่มมานิดนึงนะครับเอาจริงๆก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะครับสามนะครับหูของเพื่อนๆจะชานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะถ้าเราขับคนเดียวใช่ไหมเราจะซอกแซกจะเลี้ยวจะเอ้ยจะจะมุดจะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่เมื่อมีแฟนเข้ามานะครับเฮ้ยหนึ่งขับอย่างนู้นขับอย่างนี้ขับอย่างนั้นขับเบาๆเลยดิเอ้ยจะแทรกเขาทำไมหูเพื่อนๆจะชาขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อพาแฟนไปขับนะครับสี่นะครับไม่คุ้มค่ารอบไม่คุ้มค่ารอบนะครับเพราะว่าอันนี้ออกแนวจริงจังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไปกันสองคนไงถ้าสมมุติเรารับงานหนึ่งงานเราจะได้แค่สี่สิบบาทนะครับสำหรับ Grabfood แต่ถ้าเกิดแบบเราพูดถึงแบบถ้าต่างคนต่างแยกกันไปทำงานนะครับเออสมมุติขับแกร็บด้วยกันทั้งคู่นะครับเราก็จะได้ค่ารอบเพิ่มขึ้นนะครับในหนึ่งงานนะครับแต่อันเนี้ยไม่คุ้มค่ารอบนะครับถ้าไปด้วยกันและข้อห้านะครับไม่ดีสำหรับคู่ที่ขับเป็นอาชีพนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ารอบมันก็จะไม่ไม่ไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่าแยกแยกหากันเนี่ยค่อนข้างโอเคกว่านะครับเพื่อนๆก็สำหรับข้อเสียนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราไปดูข้อดีกันบ้างนะครับเพื่อนๆหนึ่งนะครับคุณจะมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันกับคนที่คุณรักมากที่สุดนะครับอันนี้ก็สำหรับผมนะครับผมไม่ได้ไปด้วยกันหรอกก็คือต่างคนต่างทำงานแต่ถ้าเกิดคู่ไหนที่ยังเป็นข้าวใหม่ปลามันอยู่หรือว่าแบบเอออะไรเงี้ยคุณก็จะเอ้ยขับรถแบบมีความสุขนะครับแบบ มีแฟนไปด้วยมีแฟนอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเพื่อนคุยนะครับข้อที่สองนะครับอ่าเหมาะสำหรับคู่ที่เป็นข้าวใหม่ปลามันอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าเออแรกแรกเริ่มเพิ่งคบกันหรือว่าอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเรายังมีโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักอยู่นะครับแต่เมื่อเราคบกันไปนานๆอะไรแบบนี้คือต่างคนต่างก็ต้องทำมาหากินไงสามนะครับเราจะได้เห็นมุมความอดทนของแฟนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทั้งร้อนนะครับทั้งหนาวนะครับหนาวคือแบบตากแอร์บ้างอะไรแบบบ้างอะไรคือสลับกันนะครับแต่แฟนก็จะได้เห็นมุมมองของเราเหมือนกันนะครับก็คือเออแฟนจะได้รู้ว่าเออเรามาขับรถอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะครับหรือว่ามันเออมันมันต้องอันตรายมากแค่ไหนนะครับคือต่างคนต่างได้เห็นมุมมองซึ่งกันและกันนะครับสี่นะครับจะมีคนเดินขึ้นไปสั่งอาหารให้เราก่อนนะครับในเวลาที่แบบเราหาที่จอดรถไม่ได้นะครับอันนี้ถือเป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับการพาแฟนไปนะครับเช่นเช่นแบบเอ้ยงานมานะครับแต่ว่าเรายังไม่มีที่จอดรถไงก็คือให้แฟนเดินขึ้นไปสั่งก่อนนะครับเพื่อนๆข้อห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งเพื่อนคุยเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินเพื่อนคิดเพื่อนทำไปด้วยกันนะครับในการที่พาแฟนไปขับรถนะครับแล้วก็จะมีคนคอยกอดเอวคุณนะครับตอนคุณขับรถนะครับให้อิจฉากันไปนะครับเพื่อนๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียที่ผมคิดมาได้นะครับผมเห็นแวบๆในกลุ่มนะครับผมจำไม่ได้นะครับใครมาโพสต์แบบเฮ้ยพาแฟนไปขับแก๊ปอะไรอย่างงี้มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมบอกไว้ข้อเดียวเลยนะครับเพื่อนๆข้อสุดท้ายนี้นะครับเราแบบไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขานะครับอะไรแบบนี้เพราะว่าเออเขาจะพาแฟนไปขับหรือว่าอะไรคือเขาก็คิดมาดีอยู่แล้วนะครับคือถึงแม้มันไม่คุ้มต่อรอบแต่เขาก็คงแบบเออมีความสุขที่จะได้อยู่ด้วยกันนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับในเกี่ยวในในเรื่องที่พาแฟนไปขับรถนะครับแล้วก็คนไหนที่มีความสุขก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะตอบเกือบทุกคอมเมนต์นะครับเท่าที่ผมจะเห็นนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมหนึ่งนะครับขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าผมจะหาเรื่องอะไรมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมหนึ่งลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ